Go Online สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ทางเราต้องการทำการตลาดออนไลน์ค่ะ
ยินดีเลยค่ะ ธุรกิจของคุณลูกค้าคืออะไรเหรอคะ
ทำงานทั่วไปอะค่ะ ก็ทำหมดเลย
ธุรกิจทั่วไปเลยเหรอคะคุณลูกค้า อยากจะให้ specific มากกว่านี้สักนิดค่ะว่าธุรกิจของคุณลูกค้าเนี่ยขายสินค้าหรือว่ามีบริการอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อที่ทางทีมอะค่ะจะได้สามารถแนะนำการตลาดออนไลน์ที่เหมาะสมได้ถูกนะคะ
เป็นแบบ Brand ขายของใช้ทั่วไปอะค่ะ
คุณลูกค้าเคยทำการตลาดออนไลน์มาก่อนไหมคะ
ไม่เลยอะค่ะ
อ๋อไม่เคย แล้วอย่างนี้มีเว็บไซต์หรือว่ามี Fanpage อยู่แล้วหรือเปล่าคะ
ไม่มีอะไรเลย
อ๋อไม่มีอะไรเลยนะคะ ถ้าอย่างนั้นธุรกิจของคุณลูกค้าค่ะมีปัญหาส่วนไหนที่อยากให้ทาง Go Online เข้าไปช่วย support บ้างเอ่ย
ก็ขายของไม่ค่อยได้เลย ก็อยากได้ยอดเพิ่มค่ะ
โอเคปัญหาขายไม่ดีอยากขายเพิ่มขึ้นอันนี้มันเป็นปัญหาที่เป็นทุกธุรกิจเนาะแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันค่อนข้างจะกว้างนิดนึงถ้าเกิดจะให้เราอะไปช่วยลง detail ในการทำการตลาดออนไลน์เนาะถ้าเกิดมิ้นขอทราบข้อมูล support เพิ่มเติมอีกสักนิดได้ไหมเช่นว่าสินค้าของเราเนี่ยราคาประมาณไหนถูกหรือแพงไหมถ้าเกิดเทียบกับคู่แข่งเรามีโปรโมชั่นบ้างหรือเปล่าหรือว่าช่องทางการจัดจำหน่ายของเราอะค่ะมีครอบคลุมไหมอะไรประมาณนี้ค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าสินค้าจะแพงกว่าคู่แข่งหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม
ทีนี้อยากทราบเพิ่มเติมว่าเป้าหมายในการทำการตลาดออนไลน์ของคุณลูกค้าคืออะไรเหรอคะ
เป้าหมาย ก็ยังอยากขายของได้ดีอะค่ะ
โอเคค่ะ อันนี้ต้องขอเล่าก่อนเนาะว่าเนื่องจากคุณลูกค้าที่แจ้งมาเมื่อสักครู่เนี่ยเนาะยังไม่มีทั้งเว็บไซต์ยังไม่มี Facebook Fanpage เลยอะไรอย่างเงี้ยการที่เราจะคาดหวังยอดขายในช่วงแรกเลยเนี่ยมันอาจจะต้องค่อยเป็นค่อยไปนิดนึงนะคะทีเนี้ยทางทีมก็แนะนำว่าเราควรจะเริ่มจากการสร้างการรับรู้ Brand ก่อนให้คนรู้จักแล้วก็เข้าถึง Brand ของเราในช่วงแรกแล้วก็สุดท้ายเนี่ยมันจะไปช่วยผลักดันยอดขายให้เป็นไปตามเป้าหมายของคุณลูกค้าได้อย่างแน่นอนค่ะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะทีนี้ส่วนต่อไปนะคะเรื่องช่องทางการโฆษณาคุณลูกค้าพอจะมีในใจบ้างไหมคะว่าอยากทำการตลาดออนไลน์บนช่องทางไหนบ้าง ไม่มีใช่ไหมคะไม่เป็นไรค่ะงั้นทาง Go Online ของเรานะคะขอแนะนำประมาณนี้แล้วกันค่ะ1นะคะเราอยากให้คุณลูกค้าเนี่ยสร้างการรับรู้การเข้าถึงผ่านช่องทาง Facebook Fanpage ก่อนดึงกลุ่มเป้าหมายที่น่าจะเป็นลูกค้าเนี่ยให้เข้ามารู้จัก Brand ของเรามากขึ้นเนาะหลังจากนั้นอันดับที่2นะคะเราทำโฆษณาบน Google เลยถ้าเกิดว่ามีคนค้นหาสินค้าของเราบน Google ลูกค้าก็จะเห็นโฆษณาของเราค่ะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับลูกค้าที่เข้ามาค้นหาเนาะแล้วก็สุดท้ายข้อ3อยากให้คุณลูกค้าเนี่ยทำ LINE Official Account เอาไว้เพื่อสื่อสารโปรโมชั่นต่างๆให้กับลูกค้าของเราแล้วก็รักษาฐานลูกค้าเก่าด้วยค่ะอย่างนี้คุณลูกค้าว่าดีไหมคะ
ก็ดีค่ะ
นอกจากนี้คุณลูกค้ามีข้อมูล Insight อื่นๆที่อยากจะแชร์กับทีม Go Online เพิ่มเติมไหมคะเพื่อเป็นประโยชน์ในการที่เราจะเอาไปวางแผนต่อค่ะ
อะไรคือ Insight อะคะ
อ๋อโอเค Insight นะคะก็อย่างเช่นว่า กลุ่มลูกค้าของเราเนี่ยเป็นใคร เราพอจะทราบอยู่แล้วไหม ช่วงอายุของเขาประมาณเท่าไหร่ สินค้าของเราเนี่ยขายดีช่วงไหน มีหน้าที่เป็นหน้า peak ไหมช่วงนี้สินค้าเราขายดี หรือว่ากลุ่มลูกค้าของเราชอบโปรโมชั่นแบบไหนอะไรประมาณนี้ค่ะ ข้อมูลเหล่านี้จริงๆเป็นประโยชน์กับการเอามาวางแผนการตลาดออนไลน์ทั้งนั้นเลย ถ้ามีก็แชร์มาได้เลยนะคะ
ก็ดีค่ะ
ทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย budget คร่าวๆของคุณลูกค้ามีประมาณเท่าไหร่เอ่ย
เยอะมากค่ะ
โอ้เยอะมากเลยงั้นไม่น่าจะติดประเด็นอะไรเลยค่ะ แต่พอบอกเป็นตัวเลขได้ไหมเอ่ยเท่าไหร่คะ นะคะ โอเค มีงบประมาณ จริงๆได้นะคะ ไม่ติดปัญหาเลยแต่ว่ามินว่าเราเริ่มทีละช่องทางดีไหมคะ เพราะว่าอย่างนี้คือการที่เราแบ่งงบที่อาจจะไม่ได้สูงมากเนี่ยไปหลาย ๆ ช่องทางมันอาจจะทำให้โฆษณาเนี่ยไม่มีประสิทธิภาพ หรือว่าการทำการตลาดออนไลน์ของเราเนี่ยอาจจะไม่ได้ผลเท่าที่ควรนะคะ เราเริ่มไปทีละช่องทางแล้วกันนะคะ
ได้ค่ะ
ทีนี้ Timeline ในการเริ่มงานคร่าวๆของเราคุณลูกค้าวางแผนไว้ว่าเป็นเมื่อไหร่ดีคะ
วีคหน้า
โอ้ week หน้าเลย คืออย่างนี้ค่ะคุณลูกค้า คือถ้าสมมติว่าโดย process ปกติแล้วนะคะ เราก็จะต้องมีขั้นตอนในการวางแผนบีฟทีมงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ยังมีเรื่องของ process ในเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆ ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นภายใน week หน้าเนี่ยอาจจะไม่ทันนะคะ ถ้าสมมติคุณลูกค้าไม่ได้มีแผนที่จะปล่อยสินค้าใหม่ที่แบบอุ้ยต้องเป็น Timeline เป๊ะๆว่า week หน้าหรืออะไรอย่างเงี้ยมินว่าถ้าสมมติเราใช้เวลาสักระยะหนึ่งในการที่เราวางแผนการทำการตลาดออนไลน์ของเราให้มันเป๊ะๆเนี่ยก็จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพได้ด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
โอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวทีม Go Online จะจัดเตรียมแผนแล้วก็ proposal ส่งตามให้แล้วกันนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สรุปวิธี บีฟเอเจนซี่ยังไงให้ได้งานที่มีประสิทธิภาพนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยทาง Brand ก็ต้องเล่าภาพรวมธุรกิจ Product Knowledge โอกาส ปัญหา อุปสรรค รวมถึง Insight ต่างๆ ที่ทาง Brand มีให้กับเอเจนซี่รับทราบเนาะ บอกถึงความคาดหวังของ Brand ค่ะ แล้วก็วัตถุประสงค์ในการที่จะทำโฆษณาออนไลน์ รวมไปถึงช่องทางต่างๆ ที่เราอยากได้ด้วยนะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือต้อง brief ตัว budget แล้วก็ Timeline ให้กับเอเจนซี่รับทราบด้วยนะคะ ถ้าเกิดสมมติเราให้ข้อมูลที่ครบถ้วนแบบนี้ค่ะ เราก็จะสามารถทำงานร่วมกับเอเจนซี่ได้ดี แล้วก็เอเจนซี่จะทำงานได้ตรงใจของคุณมากขึ้นค่ะ